สวัสดีจ้ายายสมครัวบ้านๆมื้อนี้หนูดาสิพามาเฮ็ดไข่เค็มจ้ะ มีไข่เป็ดกับไข่ไก่เนี่ยจ้ะนี่ไข่เป็ดนี่ก็ไข่ไก่
อืมย่างอะไรจากฟองล่ะนี่
อย่างละสิบฟอง
ไข่เป็ดสิบฟองเนาะฟองเบลอเลย
อืม
ไข่ไก่กับสิบฟอง เป็นไข่ไก่นี่สิเป็นเบอร์ศูนย์มั้งนี่ไข่ใหญ่เนาะครับประมาณนั้นล่ะอ่ะเริ่มวิธีเบิ้ง
ไข่เนี่ยต้องล้างให้สะอาดก่อนเด้จ้ะค่อยเอามาเฮ็ด
อืมไข่ต้องล้างสะอาดก่อนทุกใบเลย ถึงไข่เป็ดไข่ไก่ล้างให้สะอาดอ้าวเริ่มขั้นตอนได้เลย
โอเค อย่างแรกเราก็ใส่ไข่ลงไป
ใส่ไข่ลงไปใส่ไข่ใส่
เราสิใส่ให้เบิ่งอย่างละห้าฟองก่อนจ้ะ
ครับอืม เบิ่งวิธีทำไข่เค็มบอกแบบง่ายๆ
จริงๆ
โอเค
มันใส่น้ำส้มสายชูก่อนก็ได้เดะจ้ะแต่หนูย้านกะความสูงบ่ถูก ชูกันต่อเลยจ้ะ
ใส่น้ำส้มสายชู อ่าใส่ในไข่
ใส่แค่ครึ่งก่อนเด้อจ้ะ
ใส่ลงไปให้ครึ่งหน่วยไข่บอก
จ้ะ
โอ้ประมาณครึ่งหน่วยไข่เออ ครึ่งไป
เครื่องไหน
ครึ่งแล้ว
โอเค
อ่าโอเค
อีกห้านาทีเรามารอพริกกันจ้ะ
อืม
อ่ามันก็ฮอดห้านาทีแล้วเด้อจ้ะเรามาพลิกกันเลย
โอ้หานาทีที่ผ่านมาไข่เป็นฟองเลยเนาะเบิ่งเนี่ย
อือฮึ
เออ เป็นฟองอ่ากลับด้าน อ่าหนึ่ง แช่ไว้หานาทีแล้วก็มากลับด้านอีกอืม
เปลือกไข่เหมือนมันจะหลุด
อืม เป็นฟองเลยเนาะแค่แช่น้ำส้มสายชู
นี่ น้ำส้มสายชูมันกัด
อืม โอ้กัดเป็นห้อยเลยไข่สีไอ้ครีมเป็นห้อยเลย
อ่า
อันอันนี้อันนี้ถือทางมันเป็นห้อยแนวนี้
ถูก
ถูกอยู่บ่
หาเฮาก็รออีกห้านาทีจ้ะสิได้เอามาคลุกเกลือ
ครับรออีกห้านาที
อ่านี่ก็ครบห้านาทีแล้วจ้ะเฮามาเอาคลุกเกลือเลย
อ่าอันนี้นาที่สองก็ครบห้านาทีแล้ว หน้าแรกก็ห้านาทีหน้าที่สองก็ห้านาทีเป็นสิบนาที อ่าวันนี้ก็ไปคลุกเกลือเนาะ
เอ้ยลืมไปอย่างหนึ่ง <laughs> เอาเกลือโรยพื้นก่อนด้วยจ้ะ
อ่า อืม เอาเลยพื้นถาดที่สิวางไข่ วางไข่ลงไป
แม่จ๋ามันต้องเอาหลายบ่
อืมเอาลงไปลูกใส่ลงไป เอาพอมันเต็มพื้นนั่นละ
บ่
อืม เต็มพื้นบางๆอืม เคลียร์เคลียร์ให้มันเข้ากันให้มันให้มันเออ อ่าโอเค อืม นี่ก็เป็นขันเอาไข่ไปคลุกเกลืออืม
โอเค เอาไปเลี้ยงไว้
อ่าเลี้ยงไว้ใน ผ้าอบ แต่สองมือเลยลูก อืมใส่กันเออ ไข่เปียกไข่มันก็สิติดเกลืออืม แล้วก็ไปว่างเรียงกันไว้
อันนี้เอาไข่ไก่ก่อน
อืมเอาไข่ไก่ก่อน อ่าหน่วยละไข่ไก่และไข่เป็ดบาดนี้
ไข่เป็ด
อืมคลุกกับเกลือไข่เป็ดไข่ไก่เนี่ยมันเปียกมันก็ติดกับเกลือ เกลือเนี่ยก็มีความเค็ม
โอเคเฮาก็รออีกสิบฟองที่เหลือก่อนเด้อจ้ะ อันนี้ก็เป็นไข่ทั้งหมดยี่สิบฟองของเฮานะจ๊ะ สีขาวเนี่ยก็ไข่เป็ด อันนี้ก็ไข่ไก่จ้ะ
เออ
เอาเอาคลุกเกลือเรียบร้อยแล้วนะ
ครับ คลุกเกลือเรียบร้อยแล้วเฮ็ดจั่งใดต่อ
เฮาก็เอาใส่ตลับไว้แล้วปิดฝาให้สนิทจ้ะ
ปิดฝาให้สนิท ไข่เป็ดไข่ไก่ที่ผ่านการแช่น้ำส้ม อืมแล้วก็มาคลุกกับเกลือ
นี่จ้ะ
ครับแล้วก็ปิดไว้ในผ้าอบอ่ะ
ค่ะ เดี๋ยวรออีกหนึ่งอาทิตย์จ้ะเฮาก็สิมาเปิดเบิ่งกัน
อืมรออีกหนึ่งอาทิตย์เด้อครับผมเดี๋ยวมาพ้อกันอีก
ค่ะ นี่จ้ะไข่แดงที่เฮาเอาออกมาจากไข่เค็มจ้ะหลังจากที่เฮาเฮ็ดไว้เจ็ดมื้อครบแล้วนะ
สวยแฮง
อู้แดงเลยสวยอีหลีจ้ะ
นี่ไข่เป็ดกับไข่ไก่
มีไข่เป็ดกับไข่ไก่อย่างละห้าฟองจ้ะนี่
ไข่ไก่ก็สิออกสีส้มๆบ่ไข่เข้มคือไข่แดง
แม่น
เป็ดเนาะ
แม่น ไข่เป็ด <laughs>
อืม
เว้าผิดไปหลายเลย
ไอ้บ่มีเตาอบก็คือจะนึ่ง ฆ่าเชื้อ
แม่นจ้ะ อันนี้เราบ่มีเตาอบก็เลยนึ่งแทนจ้ะ
ฆ่าเชื้อในไข่
ฆ่าเชื้อในไข่นะ เดี๋ยวมาดูตอนนึ่งเสร็จกันจ้ะ สีสันสิเป็นจั่งใด โอเค รอไปอีก นี่จ้ะหลังจากที่เฮานึ่งไปแล้ว ถ้าสุกแห้งกว่านี้สีมันบ่สวยจ้ะ นี่ ไข่แดง อ่า เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า คลิปหน้าหนูสิมายำให้เบิ่งเลยแซ่บๆ เอาไข่เค็มอันนี้ล่ะไปยำจ้า สวัสดีจ้า ขอบคุณจ้า
อ่าว่าจั่งใด
บ๊ายบายจ้า